สวยรวยแซ่บรู้จักแพรวพราว แสงทอง ซุปตาหมอลำซิ่งแห่งแสงทองฟินแลนด์ สวยเก่งครบเครื่องแบบเต็ม10ไม่หักสำหรับแพรวพราว แสงทอง ซุปตาหมอลำซิ่งเสียงหวาน ขวัญใจแฟนคลับแฟนเพลง แห่งแสงทองฟินแลนด์สำหรับเส้นทางชีวิตกว่าจะมีชื่อเสียงที่โด่งดังอย่างเช่นทุกวันนี้ ในวัยเด็กแพรวพราว แสงทอง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างยากลำบาก แต่ด้วยนิสัยอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และรู้ว่าตัวเองชื่นชอบการร้องเพลง รักเสียงดนตรี แพรวพราว แสงทอง จึงตั้งใจฝึกฝนทักษะด้านนี้อย่างเต็มที่มาตั้งแต่ช่วงสมัยเรียน ทั้งจากการเข้าชมรมดนตรี รวมถึงงานช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ ในคณะหมอลำเป็นครั้งคราว เพื่อเป้าหมายบนเส้นทางฝันสู่การเป็นนักร้องอาชีพ กระทั่งภายหลังนายห้างของค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์ได้มองเห็นความสามารถ จึงเอ่ยปากชักชวนพูดคุยถึงพลังความมุ่งมั่นในการทำงาน จนในที่สุดแพรวพราว แสงทองก็คว้าโอกาสเข้ามาเป็นศิลปินในค่าย สานฝันการเป็นนักร้องได้ตามความตั้งใจสำเร็จ ซึ่งบทเพลงฮิตติดหูที่หลายคนต้องเคยรู้จักของเธอก็คือ ปล่อยน้ำใส่นาน้อง และผัวไผเป็นต้น ด้านชีวิตส่วนตัว แพรวพราว แสงทองได้สร้างครอบครัวใหญ่ร่วมกับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และมีทายาทเป็นโซ่ทองคล้องใจร่วมกันถึง2คน คือน้องนาริตะและน้องโตเกียว หนูน้อยสุดน่ารักที่เป็นทั้งขวัญใจคุณพ่อคุณแม่ รวมถึงญาติผู้ใหญ่และแฟนคลับทั่วประเทศ